ๆ วันนี้เราจะมาฝึกบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆกันนะคะ ในครั้งก่อนหน้านี้ เราได้ฝึกบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆกันไปแล้ว และรู้จักกับคำบอกตำแหน่งมากมายเลยนะคะ ลองไปทบทวนกันหน่อยดีกว่า ใกล้ ไกล ซ้ายมือ ขวามือ ข้างหน้า ข้างหลัง ภายใน และภายนอกค่ะ
นี่คือคำบอกตำแหน่งต่างๆที่เราเรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมารู้จักตำแหน่งข้างบนและข้างใต้กันค่ะ
น้องๆเห็นหนังสือสีแดงและสีเขียวกันไหมคะ บอกหน่อยสิคะว่าหนังสือสีอะไรอยู่บนโต๊ะและหนังสืออะไรอยู่ใต้โต๊ะเอ่ย หนังสือสีแดงอยู่ตรงไหน หนังสือสีเขียวอยู่ตรงไหน อยู่บนโต๊ะ อยู่ใต้โต๊ะ ข้างบน ข้างใต้ นี่คือคำบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆอีกสองคำนะคะ น้องๆช่วยบอกหน่อยสิคะ ว่าสิ่งของอะไรอยู่บนโต๊ะ และอยู่ใต้โต๊ะตัวนี้บ้างเอ่ย เกม บน ใต้
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
น้องๆมาฝึกบอกตำแหน่งกันดีกว่าค่ะ กระต่ายอยู่ในตำแหน่งไหนกันนะ อยู่ใต้โต๊ะ ถูกต้องแล้วค่ะน้องๆ ตำแหน่งของกระต่ายตัวนี้คือใต้โต๊ะนั่นเองค่ะ
แล้วดอกไม้สีแดงอยู่ตรงตำแหน่งใดของดอกไม้ทั้งหมด
ข้างหน้า คำตอบก็คือ ดอกไม้สีแดงอยู่ตรงตำแหน่งข้างหน้านี่เองค่ะ กระรอกอยู่ตำแหน่งไหนเอ่ย อยู่บนโต๊ะ ใช่แล้วค่ะ กระรอกอยู่บนโต๊ะนั่นเองค่ะ
ดอกไม้สีฟ้าอยู่ตรงตำแหน่งใดของดอกไม้ทั้งหมด
อยู่ข้างหลัง ใช่แล้วค่ะ ดอกไม้สีฟ้าอยู่ข้างหลังนั่นเอง
น้องๆ เห็นเจ้านกน้อยไหมเอ่ย บอกหน่อยสิคะว่านกยืนอยู่ตรงตำแหน่งไหน
อยู่บนรั้ว ใช่แล้วค่ะ เจ้านกน้อยยืนอยู่บนรั้วนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ คำบอกตำแหน่งต่างๆ อย่าง ใกล้ ไกล ซ้ายมือ ขวามือ ข้างหน้า ข้างหลัง ภายใน ภายนอก ข้างบน และข้างใต้ น้องๆ คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมฝึกฝนการบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆ กันบ่อยๆ นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ